น้องเข็มคำนะคะเขาเป็นลูกลูกศิษย์แล้วก็เจริญแล้วนะคะ
เมืองอมรปุระ เป็นราชธานีโบราณอยู่ถัดจากเมืองมันดาเลย์ไป
หกสวดี หรือเรียกว่า
ลงไปทางใต้
อย่างเช่นที่ทางตะวันออกเนี่ยก็จะติดชายแดนไทยอย่างเช่นเฉพาะ
สิบสองกิโลเมตร สร้างโดยพระเจ้า บอโตพญา
ที่หนึ่งแปดแปดห้าได้อัญเชิญนะคะหรือ
ซึ่งเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เป็นราชธานีที่มีอายุน้อยที่สุด โดยเป็นการย้ายจากเมืองอังวะเมื่อปีคริสต์ศักราชหนึ่ง
ตัวเมือง ให้ทุกท่านสังเกตดูข้างๆนะคะว่า รุนตงหว่าหรือตอนนี้เนี่ยเป็นรุนตงหว่าแล้วนะคะสายหรือว่า
พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม สร้างพระราชวังสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังอยู่กลางเมือง
บรรพบุรุษของพวกเรา
มีกำแพง
สามร้อยเส้นนะคะทอมือค่ะไม่ได้ทอเครื่องผู้หญิงเขาก็จะทอให้นะคะก็จะใส่ออกงานกันก็จะเป็นสินค้า
ล้อมรอบมีอายุเพียงเจ็ดสิบห้าปี พระเจ้ามินดงก็โปรดให้รื้อไปสร้างพระราชวังที่มันดาเลย์แทน ปัจจุบันอมรปุระมีประชากรราว หนึ่งหมื่น คน มีอาชีพหลักคือการทอผ้าไหม ผ้าฝ้าย ทำเครื่องสำริดที่ใช้โลหะพิเศษผสมระหว่างตะกั่วกับสำริด เช่นชิง ฉาบคล้องกลองพระพุทธรูปเป็นต้น เมืองอมรปุระมีวัดใหญ่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งก็คือวัดมหาคันธายง จุดเด่นก็คือพระสงฆ์จำพรรษาประจำจำนวนมากถึง หนึ่งพันสองร้อย รูป และมีการออกบิณฑบาตเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวัน ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อ นอกจากตัวเมืองแล้ว มันดาเลย์ยังมีเมืองข้างเคียงและสถานที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง เช่น เมืองอมรปุระ พระราชวัง ทะเลสาบ ตาวตะมัน เนินเขามันทะเล ทะเลสาบตาวตะมัน อยู่ใกล้เมืองอมรปุระ เป็นทะเลสาบที่มีน้ำเจิ่งนองเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ฤดูหนาวน้ำแห้ง ชาวบ้านใช้เป็นที่เพาะปลูกพืชผักสวนครัว มีสะพานไม้สักอูเบง ซึ่งเป็นระยะทางกว่าหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรกว่าๆ สร้างจากไม้ที่รื้อจากพระราชวังอังวะให้ชาวบ้านสองฝั่งทะเลสาบสัญจรไปมาหาสู่กัน สะพานอูเบงเป็นสะพานที่ยาวถึง สอง กิโลเมตร ทอดข้ามทะเลสาบตองตะมานทางตอนใต้ของเมืองอมรปุระ มุ่งตรงไปสู่เจดีย์เจ้าต่อจีอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ พระเจ้าปุลงโปรดให้ขุนนางนามว่าอูเบงเป็นแม่กองงานสร้างสะพานแห่งนี้ โดยใช้ไม้สักที่รื้อจากพระราชวังเก่าแห่งกรุงอังวะจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด ต้น
บ่ายสองแล้วอะใช่ไหมถ้าเราไปกินอาหารกลางวัน
ไลฟ์กระยุกกระยิบกระยิบกระยิบของเส้น
สวยไหม